สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LT journey อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวนะ แต่จะมาแนะนำรีวิวเจ้า อะแดปเตอร์แปลงไฟของที่ใช้กับ iPhone เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าอ่าน ZMI หรือ ZMI นะ อันนี้ผมลองสั่งมาจาก Shopee นะครับ เพราะว่าเจ้า iPhone 12 เนี่ย ทาง Apple เขาไม่ได้แถมอะแดปเตอร์หัวชาร์จมาแล้วเขาให้มาแต่สาย Lightning เนาะเราก็ต้องมาหาเจ้าตัวนี้เอง จากที่หาข้อมูลดูผมเลยลองสั่งเจ้าตัวนี้มาดู เพิ่งได้เมื่อกี้เนี่ยครับ เพิ่งไปรับมาแล้วเดี๋ยวเรา ลองมา test กันดูดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้ในราคา 299 บาทเนาะมันจะใช้งานได้จริงไหม ถ้าเผื่อมันดียังไงเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ซื้อตามได้เอาไปใช้ได้ เดี๋ยวลองดูครับว่าหลังจากใช้แล้วจะชาร์จเข้าจริงหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้ผมลองแกะมานะ ชอบในบรรจุภัณฑ์นะ เล็กกระทัดรัดแล้วเจ้าตัวเนี้ย เห็นไหมเห็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ไหมของ ZMI เนี่ย ไม่ใหญ่เลยครับ ถือว่าเล็กมากพกพาไปไหนเดินทางสะดวกมากนะ เดี๋ยวจะลองไปชาร์จ iPhone ดูนะครับว่า จะเข้าไหมแล้วก็ มันเป็น PD ชาร์จจริงไหม แล้วก็จะใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ ตอนนี้แบต iPhone ผมจะเหลืออยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะใช้เวลาชาร์จนานเท่าไหร่นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกัน นี่นะครับ แบตตอนนี้ อยู่ที่ 34% นะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่า เมื่อเราใช้ที่ชาร์จตัวนี้แล้ว จาก 34% นี้ไป 100% จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้แบต 34 นะครับ มาเรามาเริ่มเสียบแบตกันเลยนะครับ อันนี้ผมใส่ที่ชาร์จของ เคสของพิลิแกนนะครับ มันจะปิดด้านท้ายไว้ เราก็ต้องเปิดมาปึ้ง ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับ เราเริ่มจับเวลาเลย ปึ้ง ดูซิจะใช้เวลา ประมาณเท่าไหร่สำหรับการชาร์จให้เต็ม100นะครับ จากแบต 34% เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น Time Lapse ให้เพื่อนๆดูดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาด้วย ตอนนี้เราก็ชาร์จกันมาอยู่ที่ 30 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า 30 นาทีผ่านไปแบตจะเพิ่มขึ้นจากเมื่อกี้ประมาณ 30 34 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ขึ้นมาโชว์อยู่ที่ 76% ครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะ 76 นะครับ ใช้เวลา 30 นาทีนะครับ จาก 34 มาถึง 76% นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันต่อว่าถ้าจะเอาเต็ม 100 เลยเนี่ย จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเบรกดูกันอีกทีนึงเนาะตอนนี้ก็ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะครับ มาดูแบตเตอรี่ที่ได้กันว่าแบตเตอรี่จะขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จากประมาณ 34 นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ขึ้นมาอยู่ที่ 37 นะ เอ้ย 87 นะครับ พลังงานแบตเตอรี่ขึ้นมาอยู่ที่ 87 นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมนะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่นะครับ ถึงจะเต็ม100นะครับ ตอนนี้ 1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ จาก 34 ขึ้นมา 87 นะครับ ทวนอีกครั้ง ไปเดี๋ยวเราดูต่อกันเลยตอนนี้ใช้เวลาชาร์จไป 1 นาที เอ้ย 1 ชั่วโมง 40 นาที 27 วินะครับ ตีสัก 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ แบตที่ขึ้นมาก็จะอยู่ที่ 98 ผมว่าผมคงพอแค่นี้นะครับ ประมาณ 98 พอละ ไม่อยากให้มันเต็มเกินไป ก็สรุปว่าจากประมาณแบตเตอรี่เหลือ 34 ขึ้นมาเป็น 98 ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ กับปลั๊กตัวนี้ ZMI เนี่ยนะครับ 20 วัตต์ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในราคา 299 บาท คือตัวนี้เลย ผมเพิ่งสั่งมาได้มาเมื่อเช้าเนี่ยครับ ก็เลยลองมาเทสดู เผื่อเพื่อนๆสนใจก็ลองสั่งที่ Shopee ได้เลยนะครับ Shopee มีขายอยู่ ถือว่าชาร์จแล้วเข้าจริงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงแค่ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูเฉยๆเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับ ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone 12 นี้มาเรื่อยๆนะครับ เพราะผมได้เครื่องมาแล้วเดี๋ยวผมก็คงทดสอบอะไรไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนครับ